สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องอ้อยกาบบัวเด้อจ้ะนี่ก็คืออวบพี่สาวอ้อยจ้าที่เคยไปร้องเพลงวันวันอยู่อยู่เลิงพุ่นละอยู่หนองน้ำพุ่นละจ้าชีวิตจริงก็คือเป็นแม่ค้าขายของชำอยู่กรุงเทพเขตบางแคจ้า อืม เป็นหมายอืม ลูกสามหาเลี้ยงลูกผู้เดียว จะเป็นคนมักม่วนจ้าบ่เครียดจ้ะแต่ชีวิตนี่โอ้ยลำบากหลาย อืมเฮ็ดซุแนวสู้ผู้เดียวค่ะเลี้ยงลูกผู้เดียว ชีวิตต้องสู้ค่ะอืมแต่ว่าก็มักสวยมักงามมันสิลำบากปานใดก็บ่ลืมสวยค่ะเพราะคนมักสวย <laughs> ขายของก็ขายดีอยู่จ้าพอได้อยู่พอได้เลี้ยงลูกนี่ล่ะถามว่ารวยบ่ก็บ่ทันรวยดอกจ้าลูกเรียนหนังสืออยู่หาผู้เดียวจ้าหาผู้เดียวกินหาทั้งลูกทั้งหลาน อืมแต่ก็บ่รวยก็สร้างค่ะว่าแต่เลี้ยงลูกรอดเนาะว่าแต่เลี้ยงลูกใหญ่เลี้ยงลูกส่งลูกให้ถึงฝั่งถึงฝาอืมชีวิตก็เฮ็ดซุแนวล่ะจ้าอืมมักแต่งตัวสวยสิเราก็สู้ทุกรูปแบบ ขายทุกอย่างขายอาหารตามสั่ง ขายปาท่องโก๋ทำทุกอย่างค่ะ เพื่อที่จะได้เลี้ยงลูกรอด ชีวิตชีวิตบ่ได้ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบดอกจ้าลำบากซุอย่างซุแนวสู้มาจนทุกมื้อนี้ล่ะจ้าอืมจั่งใดก็ฝากอ่าติดตามแหน่เด้อจ้าว่างๆก็สิมาร้องเพลงให้ฟัง ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามน้องอ้อย ขอบคุณแทนน้องอ้อยเด้อค่ะเด้ออืมจั่งใดก็ฝากช่องอ้อยกาบบัวด้วยนะคะอืมน้องดังก็ดีใจนำน้องอยากให้น้องได้เงินเนาะค่ะเนาะอืมอืมมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย มาแนะนำตัวแค่นี้ล่ะจ้า อืม ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่องอ้อยกาบบัวขอบคุณแทนน้องด้วยทุกทุกท่านนะคะกดติดตามไปเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวสิมาร้องเพลงให้ฟังเรื่อยๆดอกจ้าเมื่อใดมีเวลาก็สิอัดมาให้ร้องให้ฟังร้องเสียงสดแน่ใส่ดนตรีแน่เนาะค่ะเนาะจ้ามื้อนี้เอาจักหน่อยเนาะเอาเพลงหยังเหรอเอาเอาเพลงหยังดีเนาะบัดยามสิร้องก็คิดบ่ออกนะอืมเอาอันเอาเพลงอันหัวใจทศกัณฐ์เนาะอืมจักน้อยจักน้อยเมื่อรักกันก็ชื่น เมื่อรักคืนก็ช้ำแต่เหตุไฉนใจยังไม่จำว่ารักทำให้เก็บทุกที ปวดเหมือนโดนยาสั่ง แต่ฉันยังไม่หนี สู้อดสู้ทนรักจนป่านนี้ เรื่องเก็บหรือดี มีทุกเวลา อยากมีรักใจเหมือนพระรามสู้ติดตามหานางสีดา ด้วยรักจริง ยิ่งชีวาพระรามงามหน้า พระรามงามใจ ที่ฉันจำช้ำมน เก็บเพราะคนหน้าใส รูปสุดงามสมสังคมครั้งใคร แต่น่าเสียดาย ใจ ทศกัณฐ์ อ่ะแค่นี้ก่อนเด้อค่ะลูกค้าลูกค้าทาพุ่นน่ะลูกค้าลูกค้าทาทาแม่ค้าร้องเพลงแล้วพุ่นน่ะลอตเตอรี่ก็มาทาพุ่นน่ะ <laughs> อ่าแค่นี้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้กะติร้องเพลงส่งฮักส่งแฮงค่ะเพลงโปรดสมัยก่อน หอมผักกะแยง ผู้ใดนอแกงหน่อไม้ กินหอมลอยมาสูนใจ ให้คืดฮอดอายคนนั้น วันกินข้าวป่า ก่อนลาไปขายแรงงาน อายบอกเราต้องห่างกัน เพื่อฝันและวันของเรา ทิ้งทุ่งนาเงา ถิ่นฮักที่เฮาปลูกฝัน ส่งอายขึ้นรถรำพัน ห่างบ้านอย่าลืมคำเว้า สู่ดงสายเดียวอย่าเที่ยวลืมสายใจเรา น้องอยู่สู่ฝนทนหนาวเฝ้าคอยอ้ายมาเคียงข้าง เห็นนกสร้างรัง ก็หวังเห็นอ้ายสร้างตัว มองหน้ายามฟ้ามืดมัว น้องกลัวใจอ้ายหลงทาง กลัวสาวแทรกซึม จนลืมน้องผู้อยู่หลัง กราบพระขอพรทุกอย่างเพิ่มหวังให้รักมีแรง หอมผักกะแยงคือทอดได้แหงแท้นอ กอดฝันคอยเฝ้าคอยรอ บ่ให้ฮักเขาแห้งแล้ง สู้งานได้ น้องคอยส่งฮักส่งแหง กลับมาให้หอมแก้ม